อืม
ซดขึ้นเนื้อย่างนี่
อืม
ไส
อืม แบบ
<laughs> บ่กล้าซดคำใหญ่อะ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่โซนครับมื้อนี้ผมได้เมนูพิเศษมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด งัวน้อยเกือกตมพี่น้องคิดอยากมื้อนี้มาพี่น้อง อันนี้เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ทีละอดตัว เฮ็ดขมลำพี่น้องอ่ะลาดเลยพี่น้อง เปิดพี่น้อง นี่พี่น้อง สดเลยพี่น้องของเลยบัดนี้นี่ละ พี่น้องโอ้เห็ดขมลำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง บิดใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ แบบบานๆเขาเลยพี่น้อง แบบบานๆเลย แซ่บเลย แต่ก่อนก็จังซี่ล่ะพี่น้องสมัยแต่ก่อนบ้านเฮา ผู้เฒ่ากิน เรียบร้อยครับไปแซ่บๆกันพี่น้อง อันนี้ผมเฮ็ดผมดีเฮ็ดดี
หยุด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 
ยัง
กินของแซ่บคือว่าเอิ้นหลาน
ว้ายมันของแซ่บเนาะสิเอิ้นคนเฮ็ดหยัง สิกินผู้เดียวตัวเนาะ
กินน้ำลุงกินกินน้ำลุงขยับไป
เออ มามา กินน้ำมา พอสิ สดเคยสดอยู่บ่ สูตรสดนี่นี่
อืมยังบ่เคยสด
อร่อยเกือกต้มสูตรสดพี่น้อง มามาลูกมา
เดี๋ยว สวัสดีค่ะจ้าจ๋าชาแนลนะคะ
เออว่ามันจะสิบ่จักความบ่จักความอยู่ตัวนี้
เขินอีกแล้ว
ไปพี่น้องไปแซ่บๆกันครับผม เอาเขาไปบ่ลูก
บ่เอาลุง
อืม เขาคือหอมเนี่ยหอมไฟไหม้หม้อ <laughs> เขา โอ้หอมไฟไหม้หม้อ ไปแซ่บกันครับพี่น้อง
เอามันต้องสดเหรอลุง
เอาเลยลูกเอาเลยสดเลยสูตรสดนี่ นี่ละช่วงคนเข้ากันสดเลย ไปพี่น้องไปแซ่บกันครับ อืม
สดขึ้นเนื้อย่างนี่
อืม
ไส
อืม แบบ
<laughs> บ่กล้าซดคำใหญ่อะ
อืม เป็นไง สุดยอด สดเอา มันแซ่บ
อืม
อืม
ผักอิหยังนี่ลุง
ประกาศหน่อยเขาจะให้กินละ
อืม
อืม
ป๊าดลุงซดสองคำ บกไปครึ่งหนึ่งเลย
อืม
อุ้ยคำใหญ่สุดแล้ว <laughs>
ใช่ป่ะ
อืม
อืมต้นหอมพี่น้องดูสวนยายก็พอดีปลูกไปกินนะพี่น้องส่วนใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะอาดผักมาแล้วเดี๋ยวมาปลูกเก่าแล้วสดเอาลูกจังแซ่บอืมแซ่บพี่น้องอืมบอกพริกมาก็กระเทียมทำยังไงบ้างกินน้ำกันนะครับด้วยพี่น้องอืมเผ็ดพอดีเนาะไม่ใส่
หึ
อืม
มาแต่เรือนเออแต่อั่นหลังบ้านไหมล่ะ
พากันเตรียมของเนาะจะไปขายของครับอืม
ลุงขอข้าวนะ
อืมมาบอกแล้วของแซ่บเอาไปลูก
อ๋อ
อืมขอเลือกร่มพี่น้องข้าวเหนียวเห็นไหมหนอนพี่น้อง หอมหอมไม่หมอทั้งว่ะ
อืม
<laughs> ขึ้นดังคักแท้ อืมพวกที่กินอะไรบ้างล่ะ พวกที่
อืมผักอันนี้แซ่บสุดแหละ ตาก็ยายเป็นคนปลูก
อืม ได้การป่ะ อืมที่ อืมมัน
โอ้
หัวลมออก ว่านห่อนมันนี่หัวลมออก บางแห่งหนึ่ง ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ลมกับบ่ปกติเลยฤดูกาลก็ดี
อืม
อืม ใจไปกินแบบไหมแม่ <laughs> บ่บ่ใจแหละอิ่มละ เบิ่งแต่ใบมันพี่น้อง ปองมึงไงเนาะ สะอ่อนแห้งงามแห้งพี่น้อง อืมถือปุ๋ย อืมสดเอาลวกครับ งัวน้อยเกือกตม เรียกว่าเพิ่นเดิน มันเป็นงัวน้อย แจ่วขี้เพี้ย บางคนก็เอา เอาไปแช่เพี้ยก่อนได้พี่น้องบางคน เนื้อคันแช่เพี้ยแล้วคันมันถือเพี้ยมันสิกรอบมันสิแซ่บอีกอีกสูตรหนึ่งนะพี่น้อง ไอ้เพิ่นให้ให้กินนะตอน แซ่บมัน คือกัน มันก็สูตรไปสูตรมันแล้วพี่น้องอะ บางคนก็เอาเลือด คือก้อย ไอ้คือก้อยแต่ว่าเอา น้ำมันน่ะมาราดเอา ตามักเลย
มันก็แซ่บคนละแบบเนาะลุง
แม่น แซ่บคนละแบบลุง แบบนี้ก็สิอีกแบบนึงเนี่ย แจ่วขี้เพี้ย แบบนี้ก็ดี แจ่วขี้เพี้ย ปรุงแจ่วดีๆอุดตัวแล้วก็เอาลงราด อืม ครับเนาะ ถึงใจแห้ง นั่นแหละ กาเพิ่นมักผัก ผักไอ้ขาดหย่อพี่น้อง มันบ่ขมเนี่ย เวลา กินนี่มันมันคือยังมีน้ำข้างในเห็นป่ะ
มัน
มันอุ้มน้ำนะพี่น้องผักน่ะ บ้านพวกเอิ้นผักกาดหย่อ กำลังใหญ่
มันบ่ขมมันกินแซ่บเด็กกินได้
อืมกำลังใหญ่พี่น้อง
คอนเฟิร์มแล้วว่ามันบ่ขม
อืม
หือ มักมือซะ
หืม
คำใหญ่
อืม ไปเลย
อืม
อืม อย่าไปหยันใช่เลย <laughs> หยันจนบ่แซ่บเลย อืม ยายกับตะดินมากินดีดี ก้อย ตะดินมันกินไม่แซ่บ อืม อืม
ลุง
อืม อืม
อืม
อืม ครับบ่ ห่าวคำยังไงได้ครับลูก <laughs> ที่ว่าที่ว่าเนื้อมันพลอยครับ มันเป็นเนื้อมาหน่อย อืม นี่ เบิดละ ตอนทำกันเนอะ โอ้อยู่เลยบัด ได้น้ำมาป่ะ อืม มันแค่เขามันตายเลย <laughs> เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินหมูหม่ำหรือกินบ่บ่ถูกต้องล่ะค่ะ เอ่อขอโทษขออภัยสำหรับผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเมนูแซ่บๆทางบ้านทางอีสานเฮาแบบแซ่บๆบ้านๆมาฝากพี่แล้ว เป็น งัวน้อยเกือกตมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ